เปื้อน
เอ้า
แช่หลังบ้านหุ่นไป
ตลกว่ะ
อันนี้พวกคุณจะไปไหนกันคะ คลิปนี้เราสิไปเฮ็ดหยัง
ไปขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่
ไปขึ้นบ้านใหม่นะจ๊ะบ้านใหม่น้องกวางนะคะ
บ้านใหม่บ้านใหม่น้องกวางอยู่ไหน
ก็คือหลานเนาะจ้ะ
ตา
หลังจากที่เรากลับมาจากบ้านนาดีบ้านแพงแล้ว
จ้ะ ปะ
เดี๋ยวมันเละซื้อมา
บอกกล่าว กำลังจะไปนะคะอู้ดูป้าทำนี่โอ้โหหน้าตา
โอ้หนุ่มเกาหลี
ตอนนั้นทำผมอย่างเงี้ย
เซอร์จังแก
เหรอ
ทำผมอย่างเงี้ยถามป้าทำผมทรงอะไรไม่รู้
ป้า
เฮ้ยกู
เดินทางค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่ค่ะ ข้ามไปสองหลังค่ะเฮ็ดคือไก่นี่ละ
ใส่ด้วยเหรอ
ใส่
ใส่ดิ
อยากใส่
เฮ้ยต้องใส่
อยากใส่ก็ใส่
อ้าว
ใส่แมสเหรอ
ไม่รู้เขามาจากไหนอ่ะ
จริงดิ
ไม่ตอนแรกเห็นใส่แมสนะ พอกินข้าวนะโหแมสทิ้งเลยอ่ะ
เออ ต้องไปกินข้าวด้วยเหรอ
เอา
น้องปอยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี FC หน่อยค่ะ อันนี้หลานนะจ๊ะนี่หลาน ตาเช้าคนเดียว
พอดี
คนปิดประตู ดูหน้าคนปิดประตู
เด้นั่นเกิบนะ
ตรง
หน้าทั้งหลังอะนะโอ้แน่ไปแล้วถึงยังไม่เห็นเกิบอยู่
เกิบ
ไม่ใส่แว่นก็เหรอ
เกิบหายเกิบเหียเกิบเหีย
นั่นเลยคือใส่
ไปไหม
โง่
เกิบยาย
ใส่เกิบยายไหมล่ะ
ทุกวันนี้ก็ต้องมี
จานย่างไปไกลๆเนี่ย เอ้าเฮียเป็นไร
อย่าลืมอ่ะที่ว่าน้าส่งรูปให้อ่ะ
แหวน
ใครจะมาจีบอ่ะ กูจะเอาเนี่ยแหวนเนี่ยตัวอย่างแหวนไม่เอารุ่นอื่นนะเอารุ่น
แดดงามงามเนาะ
เขาคงไปแล้วนะหนึ่ง
ดู
เขาบอกเราเลิกกันเถอะ
ไม่อย่างเพลินอย่าง บ้านเมืองอู้ต้นบักฮุง
เอาพี่ตุ้ยเดี๋ยวจะเหงา นี่
ชนบทอีหลีเนาะ
เออติดไม้ติดมือ
บ้านเฮาแต่มีความสุขมากๆ
ถ้าสะดุด
จะเก๊กอยู่จะเก๊กอยู่
นะคะ
ล้มนะ
แต่มันมีความสุขนะจ๊ะ
เออถ้าสะดุดล้มนะ
ไม่ต้องหรูหราอะไร แต่มีความสุข
อ๋ออะไรถือเนี่ย
จ้าลูกไปโอ้มาไปด้วย
ดูมะละกอลูกกลม
<laughs> มีหลายสายพันธุ์นะมะละกอที่เนี่ยเนาะ
เอาพ่อ สวัสดีครับ
พ่อรอด สวัสดีค่ะ <laughs> ใหญ่รอด เข้ามาในซอยอู้
เอาโลกกันโนกี้ได้อยู่เลย
โนไปใส่วะอยู่พูดแล้วเนาะ อันนี้เฮือนเก่าจ้ะเพิ่นบ่อยู่แล้ว บ้านเก่าสมัยก่อน
นี่คือแม่ปอยอยู่ดีมันไม่สู้ขึ้นมาใช่ไหม
โอ้งั้นเขาว่าแล้วแม่ต้องมานี่
แล้วเราก็รอไปสุด
นี่หลานจ้ะเพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่เฮือนน้อยๆแหละหลังน้อยๆเป็นตาฮัก
อยู่ข้างหลัง ต้องเดินตามหลังผู้ใหญ่
ขึ้นบ้านใหม่ บุไปเป็นสายเลยจ้ะ โอ้โหบ้านหลังนี้ดูหอบหิ้ว
น่าเอาแมสมารู้สึกไม่ดีเลย
โอ้โห โหเยอะมากเลยไม่ใช่มาระยองไม่ใช่ สวัสดีค่ะ
นี่อย่ามาใกล้เลยนะ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
คนสวย
สวัสดีค่ะ
สวยก็มู่นี่แม่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไลฟ์สดวันนี้
ถ่ายวิดีโอค่ะถ่ายวิดีโอ ถ่าย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าแวนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้
ใครเป็นใคร
โอ้แม่โอ้แม่มาอยู่นี่หาแม่อยู่ครึ่งวัน สวัสดีค่ะ
กอด
เดี๋ยว
อะไรจากน้อง
กอดก่อนกอดอาหารหันกล้องมาทางนี้ ไม่เห็นเห็นคนอื่นที่อยู่นี่ไปดูบ้านก่อนไปดูบ้านก่อน ไปดูบ้านก่อน
ส้มเอากระเป๋าไม่เข้าไว้
น่าจะเอาเข้าไว้แล้วแหละ
ขึ้นไปดูเลย
เดี๋ยวพาไปดูบ้าน ปิดรั้ว ปิดรั้วแล้ว เราดูป้าแวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี่ป้าแวน
ไม่ขมไม่ขม
สวัสดีครับ
ไปจ้ะ
นี่เจ้าของบ้านสวัสดีค่ะนี่หลาน แม่สีสวัสดีจ้า
จ้า
เอาเขาเอาให้ยัง
แต่ทำบุญให้ละค่ะ
มาแล้วค่ะ
มาฮอดเราบอกจะไปทำบุญนะ
มาแล้วจ้ามา
คุณตาก็มาคุณยายก็มา
จ้าแม่นั่ง
จ้ะไปนั่งกินข้าวไป ออกไป
เนี่ยแบบ โอ้เพิ่นยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวขึ้นไปหาก่อน หายาย หาคุณยาย สวยๆ เดี๋ยวพาไปดูบ้านบ้านหลังน้อยๆน่ารักน่ารักค่ะ นี่ใครอยากทำบ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ ส้มจ้ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะโอ้ย จ้ะ จ้าจังขึ้นมาให้พ่อใหญ่กินข้าวก่อนจ้ะแม่ ให้พ่อใหญ่กินข้าวก่อนแล้วจังพาไปเบิ่งบ้าน บ้านสวย เออ บ้านน่ารักน่ารักเนาะเดี๋ยวพาชมบ้านนะคะ สวยน่ารักเนาะเออใช่สองห้องน่ารักสวย น่ารักวิวก็ดีอ่ะดูดิวิวโอ้ดูดิ
ดูแล้วพ่อม่านกำลังสร้างตัดอันตะแกรงนี่กับกำลังเฮ็ด
โอ้ ไม่เป็นไรกำลังโอ้โห
สแตนเลสบ่สแตนเลส กำลังสร้างเฮ็ดได้วัน
ติ๊บติ๊บติ๊บ
ที่สองบ่
ติ๊บ
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว
ติ๊บ
แม่ติ๊บจ๋า
ให้อุ้มอยู่เนาะ
ให้อูมอยู่เขามามื้อแล้วบ่ได้ให้เขาอูมแหม
เออ ให้อุ้มอยู่ <laughs> คุยกับป้า กลัวป้านะ โอ้ยแดด
แต่
ติ๊บติ๊บ ปะ
ไปไหนล่ะ
เออ
ปะปะปะไปไหนล่ะ
กระติบกระติบ
แรงเหลือเยอะด้วย
ให้นักขมอุ้มคนเดียว
บ่ ตัวเด้ออย่าตัวเด้อ
จ้า <laughs> ลงแม่เหรอ กระติบลงแม่เหรอลูกหนู ไหนแม่อยู่ไหน อ๋อ <laughs> ลงแม่
ไม่ต้องลบ
โนเค็ม
ก้อยหน่อย มาเราดูในครกดูในครกเออเราจะดูในครก
ไม่เก่ง
อืม
ผู้ใหญ่อะชอบเก่ง
ไม่แกง
กินกระเทียมกันไหม
<laughs> กินเอาครบๆไง
กระเทียมก็กระเทียม
นี่จะเอาครกเธอมาฝั่งนี้สิ
โอ้
เอาครกเธอมาฝั่งนี้ดีเจ๊จะถ่ายนี่ไงเออเอาเลยโอ้โหพริกกี่เม็ดเนี่ยจัดไปตามเลย อืม สูตรเด็ด
แกงนะคะไม่แกงนะคะ ว้ายไปแล้วหนึ่ง
น้องกลัวโดนแกล้งค่ะ น้องกลัวโดนแกล้งค่ะ
ตัดออกนะกระเทียมไปแล้วหนึ่ง
<laughs> เอาเราไม่ได้เก็บใส่ไงเราจะตัดออกทำไมล่ะ
เอามันหามันปิวไง
เออโขก ต่อไปใส่อะไร
เดี๋ยวคิดก่อน
สูตรเด็ดนะคะปลาร้า
เอาแบบโจ๊ะโจ๊ะโต๊ะไง
ตัดออกนะอย่าบอกใครนะ
อะไรนะ อ่ะหลับตาค่ะท่านผู้ชม
อย่าบอกใครนะ
<laughs> มีหลบด้วย
เดี๋ยวเอล
ใส่เยอะๆ
ซ่าจะเสกหิมะให้ดู โอเคไป
เออใส่เยอะๆ
มาโอ้
ใส่น้อยมันไม่อร่อย
โอ้ เดี๋ยวจะคุณพี่มีวิกหรือยังคะ
<laughs> เออใส่ไว้
ร้านนี้คือซื้อส้มตำและแถมวิกนะคะโอเคค่ะ
เออ ปลาร้า จัดไปใส่อะไรอีก จ้า ใส่อะไร บังคับให้นางตำให้กิน
ผู้ใหญ่คือชอบแกง ไม่เอาไม่ไหว
มะนาว
อย่าสั้น คิ้วอย่าสั้นคิ้ว
ใส่มะนาว
ตำโควิดนะคะตำโควิด
ตำคงไม่เอาสิ <laughs>
เอาสูตรอีคิวอ่ะ
สูตร EQ
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวอยู่
เอาแบบพอดีเอาแบบเมื่อกี้อร่อย อร่อยแล้ว ดูโคกซะก่อน ตำทั้งวัน
ทั้งวัน
ขายดีเนาะ
ตำเสร็จแล้วก็ล้างจาน
สุดยอดเลย เป็นแม่สีเรือน
เป็นซินเดอเรลล่า ไม่ใช่แม่ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า เที่ยงคืนได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ไม่ได้กลับ อยู่นี่แหละทั้งวันทั้งคืน
มะเขือเทศ
ที่รับมีดนะคะ อยู่กับที่รับมีดนะคะ
เอาเหมือนเมื่อกี้เลยนะ
พี่ก็กินเยอะนะ
ใช่ ต้อง
จ๋า
ไม่เราจะให้เขาตำ เราจะให้เขาตำนางเอกช่องนะดิ เราได้นางเอกช่องนะ
<laughs>
เออ
เกลียด acting นะ
เออ น้ำตาล
กินหวานไหมคะ
เอาพอดีเอาเหมือนครกที่แล้วอะ
เออ
ครกที่แล้วเลยน้ำตาลนิดหน่อยไป
ไม่นิดแล้วนะนี่
นั่นแหละ ไป ใส่เข้าไป
ก็ค่อยใส่ เนี่ยค่ะมะละกอเราก็ขูดได้ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ
เยอะมากกระสอบ
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย หัวโปกช่างมัน
ชิม ป้ามาชิมดิ อ่ะป้าชิม
ขอให้ไม่ท้องเสียนะคะ โอเคค่ะ ท้องเสียก็ไม่รู้
เป็นไง อร่อยไหม
อืมอร่อยเนาะ
อร่อยเออนางตำอร่อย เลิศ
อร่อยเนาะ
ถ่ายไทยอินอย่างอื่นบ้างอะ
<laughs> อะไรอินส้มตำ
เมดอินนครพนม
เอออันนี้ใส่อะไรใส่อันนี้ด้วยเหรอเอออร่อย เอ
เยอะเลยอร่อย
อ ดูส้มตำนางนะ ดูสิโหยแซ่บอุ้ยนี่อะไรอะ หมูลาบ
ลาบ ลิ้นหมู
น้ำตกอ๋อลิ้นหมู
จากน้ำตก ลิ้นหมู
อืม อืม
อร่อย
อืม
เสร็จยังเสร็จแล้วยัง
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ วาย อร่อยแล้วตักได้เลยค่ะ
ไปค่ะ
นี่อันนี้เป็นห้องโถง ห้องโถงห้องโถงห้องโถงแล้วก็สีสวยมากอันนี้ก็คือมาเป็นห้องนอน
สวยสวย
สองห้องบ้านหลังเล็กๆน่ารัก
สีม่วงสีม่วงสีม่วง
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอน ลึบนี่นะคะห้องนอนหนึ่งห้องนอนไม่เล็กนะแบบโอเคเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น ห้องครัวกับห้องน้ำ
แล้วก็อีกนี้ห้องนี้อีกหนึ่งห้องนะคะนี่ห้องเล็ก
แม่ชอบประตูนี้
นี่ โอเคเสียงกล้องไงลูกนี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงแบบทางเดิน เรามาเนี่ยตรงนี้จะเห็นวิวดีๆนะคะนี่เห็นไหมวิว มองชมวิวได้ออกไปทางนี้ก็จะเป็นครัวนะคะถ้าต่อเติมออกไปก็จะเป็นครัว เนาะ ได้หลังใหญ่เติบเลยเนาะ เนาะ ทางเดินก็กว้าง ใช่นี่ตรงนี้วางโซฟานั่งเล่นได้สบายนะเจว่าเนาะเนี่ยวางโซฟานั่งเล่นได้เนี่ยตรงนี้เนี่ย คือเลิศ คือบ้านแบบเนี่ย ทำแบบง่ายๆนะคะ สไตล์แบบ แต่คือแบบโอเคเลยแหละหลังแบบอยู่แบบครอบครัวเนาะนี่ห้องโถงนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้า อันนี้ข้างบ้าน อันนี้หน้าบ้าน
รายงานตัวกักตัวไง
ก็11 วันเอ้ย14 วันไง อืม
ก็บอกไปอยู่ชนไง
ก็ใช่เลย
บรรยากาศดีมากเลย
ที่นี่มีไอ้นี่ขายป่ะ บุหรี่อ่ะ
มีบรรยากาศดีดีติดทุ่งนาเลยนะคะ
นู่นแม่ถ่ายดูพระจันทร์
มีโอพระจันทร์เห็นพระจันทร์แล้วอ่ะ
ซูมซูมซูมได้ไหม
ได้ ว้า <laughs> โอ้นี่ไง
จริงๆมันดวงใหญ่อยู่นะ
ได้ใหญ่มากๆพระอาทิตย์ตกไปแล้วเห็นขอบๆนะคะ ปิดให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> ใหญ่นะทุกคนเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะคะ หลังใหญ่เนาะเนี่ย ใหญ่เหมือนกัน อ่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องฟองด้วยนะคะ
มันหก
สวัสดีค่ะ